ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณมดครับช่วยสัมภาษณ์หน่อย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ไม้ต้นนี้เป็นไงบ้าง
ครับผมได้ครับ
ก็คือไม้ต้นนี้เป็นเพมหน้าตาไทยใช่ไหมพี่
อืม ใช่ครับถูกต้องครับ
ได้มาเป็นโครงสร้างจากธรรมชาติครับอาจารย์
หน้าต่อไทย
โครงสร้างธรรมชาติและเป็นแก่สร้าง
อ่าฮะ
ก็น่าจะเป็นซากธรรมชาติด้วยใช่ไหมพี่
ธรรมชาติไม่มีแกะครับธรรมชาติ
ครับ
แก่เลย
100%ครับ
ครับ
โอ้โหสร้าง100%
คือ
ธรรมชาติแบบ100%ครับ
อายุน่าจะเก่าแก่มากครับอาจารย์
อายุเก่าแก่
แล้วก็ลักษณะเด่นของซากก็คือเนี่ยที่สมบัติเขาจะใช้แบบไม่ได้ใช้สีทาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช้ครับ
เป็นสีเดิมๆ
ใช้ธรรมชาติครับธรรมชาติเป็นขี้ผึ้งธรรมชาติ
เป็น นะที่เป็นธรรมชาติ
ครับ
เป็นไม้ธรรมดาต้นหนึ่งที่
อือฮึ
เราเล่นกันทั่วไปคือเพมน่าไต้หวันแต่ได้แชมป์มาแล้วที่ไร่กาญจนบุรีนะคุณมดนะใช่ไหมครับ
ได้แชมป์ที่กาญจนบุรีเป็น double แชมป์ของมาเลเซียด้วย
โอ้โห
ได้ครองสองถ้วยนะ
ได้ครองสองถ้วย
ถ้วยมาเลเซียด้วย
ด้วยมาเลเซียด้วย
ประกวดครั้งแรก
ครั้งแรก
นะฮะ
ที่ไหนครับครั้งแรกที่
ที่กาญจนบุรีครับที่ไร่อริยะวันที่ 9เดือนธันวาปี23
ไร่อริยะ ครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะต้นนี้วันนี้เจอเจ้าตัวแล้วครับ
อ้าวเหรอฮะ อุ้ยหนูอย่าดึงนะคะ
อ๋อนะ
ดูอย่างเดียวนะคะขออนุญาตนะครับ
ครับมันสวยอะทำไงได้มันเตะตาเตะใจนะเด็กมันยังวิ่งเข้ามามันจะเล่นและจะดึงแล้วนะครับ
หนูอย่าดึงนะคะ ครับ
นี่คือไม้ธรรมดาต้นหนึ่งอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะฮะ
เนี่ยอาจารย์
ไม้เพียมนาไต้หวันครับผม
ลองดูพวกผิวอะไรเนี่ยครับธรรมชาติที่เขาให้มาความยับความย่นในคือเขาแบบมีลักษณะเด่น
อ่าฮะใช่ครับ
อยู่ที่คนจะค้นหาเจอเท่านั้นแหละนะ
มันปกติแล้วเนี่ยเพมหน้าเนี่ยมันจะเป็นไม้ผิวค่อนข้างจะตึง ผิวเลี่ยม
ครับผม ใช่
แต่ตัวเนี้ย ที่ผมเห็นเนี่ยคือเขาเป็นเกล็ด เป็นเปลือกที่หนาแล้วผมมองว่าธรรมชาติที่เขาสร้างมาเนี่ย
ครับ
มันต้องใช้เวลาแล้วก็เขาต้องทนสู้กับธรรมชาติที่โหดร้ายที่อยู่บนเกาะ
ครับ ครับ
อยู่บนเกาะแล้วมันอยู่บนหน้าผาเนี่ย
เออใช่
จริงๆนะไม้ตัวเนี้ยธรรมชาติของเขาเนี่ยมันนอนนะฮะ
อ๋อมันนอน
มันนอนหงายท้องไปแต่ตอนนี้ผมมาจับ
ครับ
มันตั้งมาปลูกแล้วไปดีมันงุ้มหน้าเป็นไม้ลักษณะเป็นเทรนไปทาง
แล้วก็
สไตล์ญี่ปุ่นเป็นไม้งุ้มหน้า
ครับ อ๋อ ก็นำมาสร้างสรรค์เนี่ยก็ไม่ธรรมดา
อาจารย์สังเกตไหมฮะถ้าดูด้านข้างปุ๊บเนี่ยไม้จะนอน
ใช่ใช่ใช่
ด้านหลังอะซากค่อนข้างใหญ่ถึงใหญ่มากนะแต่ซากสวยด้านหลัง
ใช่ เป็นไม้เด่นตั้งแต่ไร่ระยะนะครับพอผู้คนไปเห็นมองปั๊บต้องหยุดมองครับนะครั้งแรกเลยนะคุณมดนะ
ใช่ครับ
มาดูด้านหลังหน่อยคุณพี่เป็นไง นะคุณสมบัติมาดู นะครับข้างหลังนี่ก็สวยสวยทุกด้านเลยครับเป็นไม้ที่ซาก
อ๋อมีหินด้วยครับ
เนี่ย
อุ้ย
ใช่ไหมฮะ เป็นซากที่ใหญ่และเลี้ยวเป็นซากธรรมชาติมากครับ
ซากเขาโอ้โห ธรรมชาติมากๆเลยไม่ได้แกะ
ไม่ใช่มนุษย์เลยแม้แต่นิดเดียวครับไม่เลยครับ
นี่ธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆดูผิวเขาดิ นะนี่เพมหน้าไต้หวันนะไม้ธรรมดาตอนนี้กระแสเพมหน้าไต้หวันมานะคึกมากเลยตอไทยนะครับคุณมดนะ
ใช่ครับเพราะต้นนี้แหละที่ทำให้ตอไทยราคาขึ้น
เพราะต้นนี้นะครับราคาพุ่งเลยครับ ราคาหยุดไม่อยู่นะใคร คร ทางภาคใต้นะฮะไม่ไอคอคอดน่ะ
อ่าฮะ
ไม่ต้องหาอะไรไปขุดแล้วครับตอนนี้ขุดเพมหน้าก็ทะลุแล้วครับ
<laughs>
ขุดตอเพมหน้าก็ทะลุแล้วครับนะ แรงมากนะฮะเพราะว่าไม้คุณพี่สมบัติ8 ริ้วนะ
ครับผมครับใช่ครับ
อยู่ 8 ริ้ว นะครับเอาละครับพาชมทั้งหน้าทั้งหลังและที่มาที่ไปขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณสมบัติและคุณมดนะครับ